ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงครู ครูลืมเปิดไมค์หรือเปล่าครู ครูลืมเปิดไมค์
ครูหาย
เปิด
อ๋อสวัสดีครับ ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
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 สวัสดีทุกคน
ครูลืมเปิดไมค์
ได้ยินค่ะครู ครูเริ่มเปิดมา
ได้ยินค่ะ
เอาวันนี้เราก็เริ่มนะครับ เราจะเริ่มเรียนเนี่ยนะ ครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเรียนกับครูทอมใช่ไหมครับ ใช่ไหม ครูทอม ค่าประมาณจำนวน เต็มพันใช่ไหมครับ เรียนเรียบร้อยไปแล้วเนาะ ทีนี้ครูก็จะทวนให้
ค่ะ
ครูก็จะทวนให้ตั้งแต่ค่าประมาณจำนวนเต็ม10นะครับ เต็ม10เราก็ดูที่หลัก
การกินอาหารเช้าใช่ไหม
นะครับ
กินอาหารเช้ากันใช่ไหม
ไม่ได้กิน
ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยเราดูที่หลัก10นะครับ ค่าประมาณจำนวนเต็มพัน
ปลา
เราก็ไปดูที่หลัก ร้อยนะครับ คือหลัก
หลักร้อยค่ะ
มาดูที่หลักทางขวามือนะครับของแต่ละ ค่าประมาณที่เรา จะใช้นะครับ ถ้าหลักทางขวามือ เป็นเลข0ถึงเลข4นะครับ ให้ตัดทิ้งครับ ให้ตัดทิ้ง แต่ถ้าเป็นเลข5เลข6เลข7เลข8เลข9นะครับ ให้ปัดขึ้นนะครับ ให้ปัดขึ้น และค่าประมาณในหลักที่เราต้องการมันก็จะเพิ่มขึ้นมา1นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก1 1 10 100 1,000นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะเรียนเรื่อง ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่น เต็มแสน และก็เต็มล้านนะครับ เดี๋ยวครูจะแชร์นะครับ แชร์ให้นักเรียน เรียนอ่านนะครับ อ่านแล้วก็จดนะครับ จดไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับ นะครับ เขาบอกว่าการหาค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่น จำนวนเต็มแสนและจำนวนเต็มล้าน ให้พิจารณาเลขโดด ในหลักที่ติดกันทางขวาของหลักที่ต้องการประมาณนะครับ ก็คือ หลักทางขวาที่เราต้องการประมาณ สมมุติว่าเราต้องการประมาณ เต็มหมื่นนะครับ เราก็รู้ หลักทางขวาก็คือหลักพันนะครับ ถ้าเราต้องการประมาณจำนวนเต็มแสนนะครับ เราก็ดูทางขวาก็คือหลักหมื่นนะครับถ้าเราต้องการประมาณจำนวนเต็มล้านนะครับ เราก็ดูหลักทางขวาก็คือหลักแสนนะครับ เขาบอกว่า ถ้าน้อยกว่า5ให้ปัดจำนวนที่อยู่ทางขวาทั้งหมดทิ้งนะครับ ซึ่งจะทำให้จำนวนในหลักทางขวาทั้งหมด เป็นศูนย์นะครับปัดทิ้งแล้วก็กลายเป็นศูนย์หมดเลย เช่นเราต้องการ ประมาณหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนะครับเราก็ดูที่หลัก พันนะครับ ถ้าหลักพันเป็นเลขที่น้อยกว่า5นะครับเลขน้อยกว่า5ก็คือเลข0 1 2 3 4นะครับ แล้วก็ปัดทิ้งหมดเลยนะครับปัดทิ้งหมดเลยก็จะเป็นศูนย์หมดเลยในหลักพันหลัก ร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็หลักหมื่นที่เราต้องการก็เป็นเลขตัวเดิมนะครับเป็นเลขตัวเดิม นะครับ เป็นเลขตัวเดิมนะครับ ต่อไปเขาว่าถ้ามากกว่า หรือเท่ากับ5นะครับ มากกว่า หรือเท่ากับ5ให้ปัดจำนวนที่อยู่ทางขวามือ ขึ้นนะครับ รู้จักทางขวามือไหมครับหลักทางขวามือสมมติว่าเราต้องการประมาณหลักหมื่นนะครับหลักทางขวามือก็คือ หลัก พันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยให้ปัดขึ้นนะครับปัดขึ้น ปัดขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นอีก10,000หรือ100,000หรือ1 ล้านนะครับ แล้วก็จำนวนทางขวามือก็จะเป็นศูนย์นะครับ สมมติว่าเราเอาหลักหมื่นเนาะ เอาหลักหมื่นนะครับ ถ้ามันเป็นเลขที่มากกว่าหรือเท่ากับ5นะครับก็คือเลข5เลข6เลข7เลข8เลข9เนี่ย เราก็ปัดมันขึ้นนะครับปัดมันขึ้น ปัดขึ้นแล้วก็ไปเพิ่ม ในหลักหมื่นอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่ง ถ้าไม่ถึง5ก็ปัดทิ้งนะครับปัดทิ้งนักเรียนแคปหน้าจอไปด้วยนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอแล้วก็จดจะให้จดลงในสมุดนะครับ นักเรียนจะได้อ่านและทำความเข้าใจได้นะครับเวลา ทบทวน หรือเวลาทำไม่ได้นะครับ ตรงนี้ด้วยครับแคปด้วย นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ ที่เราเคยเรียนมานะครับ คือ ไม่ถึง5ให้ปัดทิ้งนะครับถ้า5ขึ้นไปนี่ ให้ปัดขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อมูลตรงนี้นะครับ เรียนมองเห็นไหมครับ เห็นปะ เห็น
เห็นค่ะ
ค่ะ
เห็นค่ะ
เป็นข้อมูลของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ ปี57กับ58นะครับ ตอนนี้เราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มหลักหมื่นนะครับ นักเรียนดูนะครับ ประมาณเป็นเต็มเป็นหลักหมื่นนะครับ เต็มหมื่น เราต้องดูที่หลักอะไรครับ หลักทางขวามือของหลักหมื่นคือหลัก
หลักพันค่ะ
หลักพันนะครับ นักเรียนดูครับ ปี57นะครับ ประเทศเนปาลเข้ามาเมืองไทยนะครับ หลักพันคือเลขอะไรครับ หลักพันคือเลขอะไรเนี่ย
เลขห้า
เลข
เลข
ค่ะ
ห้าค่ะ
ห้า
เลขห้าครับ
ครับ
แสดงว่าเราต้องปัดขึ้นใช่ไหมครับ
เลขห้า
เลขห้านะครับ แสดงว่าต้องปัดขึ้นนะครับ ปัดห้าขึ้นนะครับ ปัด5,000ขึ้นเป็น10,000นะครับ ขึ้นไปเป็น10,000ทีนี้ หลักหมื่นมันคือเลขสองนะครับ เลขสองมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก10,000ก็เป็น30,000นะครับ ซึ่งข้อนี้ค่าประมาณ จำนวนเต็มหมื่นก็คือ30,000นะครับ
13,000
ต่อไป ปี58เท่าไหร่ครับ ปี58
32,678ค่ะ
32,678นะครับ หลักพันคือเลขอะไรครับ
เลขสอง
สอง
เลขสอง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เลขสองเราต้องปัดทิ้งใช่ไหมครับ เพราะว่ามันไม่ถึงห้านะครับ ปัดทิ้งนะครับ ฉะนั้น ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นของพศ58ก็คือ
30,000ค่ะ
30,000เก่งมากเลย
สาม
30,000ค่ะ
30,000นะครับ30,000
30,000ค่ะ
ต่อไป ของเบลเยียมครับ เบลเยียมหลักพันคืออะไรครับ
เก้า เก้าเลขเก้าค่ะ
เก้าค่ะ
เลขเก้า
ค่ะ 9,729
99,729 ค่ะ
99,900
เป็นเลขเก้าต้องปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้น เป็น10,000นะครับ รวมกับอีก90,000ก็เป็นเท่าไหร่ครับข้อนี้ตอบเท่าไหร่
100,000
100,000
ค่ะ
100,000
ตอบ100,000ถูกต้องครับ100,000นะ
มัวตามเพื่อน ตอนแรกคำแรก
ต่อไปครับ ต่อไปพศ558ครับ
106,100ค่ะ
1,100ค่ะ
เราประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะครับเราดูที่หลัก พันนะครับหลักพันคือเลขอะไรครับ
เลขหกค่ะ
เลขหกต้องปัดขึ้นนะครับปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้นหนึ่งเป็นหมื่นนะครับ 6,000 ก็เป็นหมื่นนะครับหลักหมื่นคือเลขศูนย์นะครับ เพิ่มมา10,000ก็คือ เป็น110,000นะครับข้อนี้ตอบ110,000ต่อไปดูข้างล่างนะครับพอจะเข้าใจยังครับนิดๆนะครับเดี๋ยวครูจะ
เข้าใจแล้ว
ให้ดูตรงนี้นะครับ นักเรียนครับ นักเรียนดูนักเรียนถ้าดูไม่ชัดนักเรียนก็ฟังตามครูนะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะครับจำนวนเต็มหมื่น จะมีเลขในหลักพัน หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยเป็นศูนย์นะครับเช่น 10,000 20,000 30,000 จุดจุดจุดนะครับ ก็คือ 40,000 50,000 ไปเรื่อยนะครับจนถึง10 10 หมื่น 11 หมื่น 12 หมื่น 13 หมื่นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าคำว่า10 หมื่นก็คือ100,000นั่นแหละจำนวนนับเรานับเป็น100,000นะครับ11 หมื่นก็คือ110,000นะครับ ทีนี้มาดูข้อมูลนะครับ จากข้อมูลพศ2558นะครับมีนักท่องเที่ยวจากเนปาลนะครับ 32,678 คน เลขโดดในหลักพันเป็นเลข2จึงปัด
เขียนไปแล้ว
2,678 ทิ้งนะครับ
นี่ป่ะ
ทำให้เลขโดดในหลักหมื่นเป็น3คงเดิม
แว่นไหม แว่นยาวๆเลย
แสดงว่า 32,678 มีค่าประมาณ 30,000 นะครับเมื่อกี้เราก็ดูไปแล้วข้างบนนะครับตารางข้างบน ทีนี้มาดู ข้อมูลในปี 57 นะครับ นักท่องเที่ยวจากเนปาลนะครับ 25,887 นะครับ เลขโดดในหลักพันเป็นเลข 5 ให้ปัด 5,887 ขึ้น เป็น 10,000 นะครับทำให้เลขโดดในหลักหมื่นเพิ่ม ขึ้นจาก 2 เป็น 3 นะครับ
อีแฟนจู
แสดงว่า 25,887 มีค่าประมาณ 30,000 เมื่อกี้เราก็ดูไปแล้วเนาะตัวเนี้ย นักเรียนแคปหน้าจอไปด้วยนะครับ เผื่อใครไม่ทัน ก็ดูในคลิปเอานะคลิปย้อนหลังเอานะ ต่อไปนะครับจากเบลเยียม ตัวนี้เบลเยียมนะครับ เบลเยียมมา 106,100 คน เลขโดดในหลักพันเป็นเลข6ให้ปัด 6,100 ขึ้นเป็น 10,000 นะครับ ทำให้เลขโดดในหลักหมื่นเพิ่มขึ้นจาก0เป็น1นะครับ จาก0เป็น1แสดงว่า 106,100 มีค่าประมาณ 110,000 ซึ่งก็หมายความว่ามีนักท่องเที่ยวจากเบลเยียมมา 110,000 คน เมื่อกี้เราก็ดูไปแล้วจากข้างบนนะครับ นี่เอามาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปนี้นะครับ เขาจะไม่บอกว่าเลข นี้อยู่หลักอะไรนะครับ แต่เขาบอกอย่างนี้นะครับจากข้อมูลพ.ศ. 2557 มีนักท่องเที่ยวจากเบลเยียม 99,729 คน เขาบอกว่าเลขโดดในหลักพันเป็นเลข9นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องปัดขึ้นนะครับปัดขึ้น ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 99,729 คือ 100,000 นะครับ นักเรียนแคปหน้าจอไปด้วยครับ แคปหน้าจอไปนะ ต่อไป มีนักท่องเที่ยวจากกัมพูชา 550,339 คน 550,339 เลขโดดในหลักพันเป็น0นะครับเป็น0ก็คือตัดทิ้งนะครับ
ทำจีน
ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 550,339 คือ 550,000
เฮ้ย
ต่อไปจากเมียนมานะครับ มีนักท่องเที่ยว
หายไปเลย
206,794 คนนะครับ
หายไปไหน
ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 206,794 นะครับ เราก็ดูที่หลักพันนะครับ หลักพันคือเลข6เราก็ปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้น ทีนี้ ปัดขึ้นเป็นหมื่นนะครับ ทีนี้หลักหมื่นคือเลข0นะครับ มันก็จะกลายมาเป็นเลข1นะครับ เพิ่มขึ้น10,000ก็เป็นเลข1นะครับ ก็จะเป็น 210,000 คนนะครับ
มีคนเขียนหน้าจอ
อย่าเขียนหน้าจอครูนะ นักเรียนแคปหน้าจอนี้ไปด้วยครับ
ครูครับหน้าเหรอครับ
ไม่ให้เขียนนะครับ ให้แคป
ครูครับครู
ว่าไง
อย่าเพิ่งเลื่อน พื้นที่ผมเต็ม เดี๋ยวผมไปลบพื้นที่ก่อน
พื้นที่ที่ไหนเต็มพื้นที่ในบ้านเหรอ เอา รอแป๊บหนึ่งนะรอเพื่อนก่อน
ไม่ใช่ครูพื้นที่ในแกลเลอรี่เต็ม
ไม่เป็น
โอ้ยลบออกบ้างก็ได้นะวิชาที่เรียนไปแล้วนะครับครั้งที่แล้วก็ลบออกบ้าง
เป็น
มันอยู่ในคลิปอยู่แล้ว
ไหนว่า
ทำงานให้เสร็จแล้วก็ลบนะครับ
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
ต่อไปครับดู ต่อไป
ครูมาแล้วมาแล้ว
นักเรียนแคปไปก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะ ครูอธิบายให้ฟังด้วย ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนนะครับ
ครูครับหน้าที่เท่าไหร่เหรอครับ
ในหนังสือเธอไม่มีหรอกมีแต่หนังสือครู แล้วคือท้ายๆชั่วโมงครูจะให้ทำนะครับ ตอนนี้ดูไปด้วยฟังไปด้วยนะครับ ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนนะครับ จำนวนเต็มแสนจะมีเลขโดดในหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยเป็นศูนย์นะครับเช่น100,000 200,000 จุดจุดจุด 300,000 400,000 500,000ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง อะไรครับ10 แสน 11 แสน 12 แสนไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะแต่ลงท้ายด้วยแสนนะครับ ก็เป็นค่าประมาณจำนวนเต็มแสน ดูนักท่องเที่ยวนะครับจากเมียนมามาไทย 259,678 คน นะครับ เลขโดดในหลักหมื่นเป็นเลข 5 ให้ปัด 59,678 ขึ้นเป็น 100,000 นะครับ ทำให้เลขโดดหลักแสนเพิ่มขึ้นจาก 2 เป็น 3 นะครับเห็นไหม หลักแสนจากเลข 2 ก็กลายเป็นเลข 3 เพราะว่าเราปัดหลักหมื่นขึ้นเป็นเลข 5 ปัดขึ้นไป 1 เป็น 100,000 นะครับ แสดงว่านะครับ แสดงว่า 259,678 นะครับมีค่าประมาณ 300,000 ทีนี้ จากลาวนะครับ นักท่องเที่ยวจากลาวมา 1,233,138 คนนะครับ เลขโดดในหลักหมื่นเป็น 3 จึงปัด 33,138 ทิ้งนะครับ ทำให้เลขโดดในหลักแสนเป็น 2 คงเดิม แสดงว่า 1,233,138 มีค่าประมาณ 1,200,000 นะครับก็แสดงว่านักท่องเที่ยวจากลาวมาประมาณ 1,200,000 คน นักเรียนแคปหน้าจอด้วยนะครับ แคปเลยครับ เต็มแสนนะครับแคปด้วยนะ เรียนปิดไมค์ด้วยนะครับ ถ้าไม่ตอบปิดไมค์นักเรียนดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็แคปนะครับ แคปไปก่อนนะครับ เขาบอกว่าหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนนะครับ จากข้อมูลปี58มีนักท่องเที่ยวจากอินเดีย นะครับ 1,069,109 คน
ตรงนี้รู้ว่า ยาย ฮะ
ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 1,069,149 คนก็คือ 1,100,000นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เลขในหลักหมื่นคือเลข6นะครับแล้วก็ปัดขึ้นไปนะครับปัดขึ้นไปทำให้เลข0กลายเป็นเลข1นะครับ ต่อไปนักท่องเที่ยวจากกัมพูชานักเรียนดูตามไปด้วยนะครับ จากกัมพูชา 487,487 คนนะครับ หาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนนะครับเราก็ดูที่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นคือเลข8นะครับเลข8ซึ่งมันมากกว่า 5นะครับ
ทำไมมันเร็ว
เราก็ต้องปัดขึ้นนะครับ
มัวดอง
ปัด 87,487 ขึ้น1เป็น1เป็น100,000นะครับ หลักแสนจากเลข4ก็จะกลายเป็นเลข5นะครับฉะนั้นก็เป็นเลข5นะครับเป็น500,000คนนะครับ เอาเรียนเอาแบบฝึกหัดมาครับเปิดไปหน้า16
แบบ
หน้าเปิดไป16นะครับ
เปิดมา
เปิดเลยครับแบบฝึกนะ เปิดหรือยังครับ
รอแล้วครับ
นักเรียนดูข้อ 1
น่าเชื่ออะไรนะคะ
16 16อ่ะ16
16
เจอยัง16เจอยัง16
เจอแล้วค่ะเจอนานแล้ว
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ
นักเรียนอ่านโจทย์พร้อมกันครับโจทย์ตรงนี้ตัวเลขตรงนี้อ่านพร้อมกัน
1,400,000
1,494,861 ค่ะ
1,494,861นะครับ ที่เขาจะให้เราทำก็คือค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะครับจำนวนเต็มแสนแล้วก็จำนวนเต็มล้านนะครับฟังดีๆนะ จำนวนเต็มหมื่นเราดูที่หลักพันนะครับหลักพันคือเลข4นะครับ ถ้ามันต่ำกว่า5เราปัดทิ้งเลยนะครับปัดทิ้งเลยนะครับ ทีนี้หลัก ถ้าค่าประมาณจำนวนเต็มแสนเราดูที่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่น หลักหมื่นเป็นเลขอะไรครับ
9ค่ะ
เลข 9 ค่ะ
เลข 9แสดงว่าจำนวนเต็มแสนต้องปัดขึ้นนะครับจำนวนเต็มแสนตรงนี้ต้องปัดขึ้นนะครับ9ก็ปัดเป็น100,000ก็จาก400,000ก็จะกลายเป็น500,000นะครับก็คือ1,500,000นะครับ ต่อไปจำนวนเต็มล้านเราดูที่หลักอะไรครับจำนวนเต็มล้านดูที่หลักทางขวาของหลักล้านคือ
แสนค่ะ
หลักแสนครับดูหลักแสนครับหลักแสนคือเลขอะไรครับ
ใช่ป่ะที่พี่สอนตาม
ไม่ได้จะไม่ได้
เลข4เก่งมากครับหลักแสนคือเลข4นะครับ เลข4ยังไม่ถึงเลข5นะครับให้ปัดทิ้งนะครับปัดทิ้งก็กลายเป็นเลข0หมดเลยนะครับ
เลขสี่ เรียนอยู่ที่ตรงไหน
ฉะนั้นเลข4โดนปัดทิ้งนะครับค่าประมาณจำนวนเต็มล้านก็จะเป็น1ล้านนะครับ1ล้านตรงนี้นะ1ล้านนะครับ นักเรียนลองทำข้อ1ครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะ
โอ้เราเคยทำ
เสร็จแล้วค่ะ
ข้างบนเคยแคปหน้าจอหรือยังตรงนี้
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้ยัง
แคปแล้วค่ะ
ใครยังไม่แคป
แคปแล้วค่ะ
ใครยังไม่แคปแคปก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะให้ ทำงานเนี่ยนะ
แคปแล้ว
ค่ะ กินอะไรกบ ขวดเล็ก
ถ้านักเรียนแคปไม่ทันนักเรียนก็ดูย้อนหลังเนาะ
มันขวดเล็กค่ะ
จริงมันขวดใหญ่ว่ะ
เล็ก
เต็มอย่างนี้เลย
เออแต่มันกินไปแค่สองอึกสามอึกก็หมดแล้ว
เรียนดูข้อ2ครับ ข้อ2ประมาณเต็มหมื่นนะครับนักเรียนต้องดูที่หลักอะไรครับดูที่หลักพันเนาะหลักพันคือเลขอะไรครับ
แค่พันแต่ไม่ชอบ
หลักพันคือเลข
เออครับผมมองไม่เห็นครับ
อยู่ในหนังสือเธอนะมี
โอ้
ข้อ2หลักพันคือเลขอะไร
ห้าค่ะ
เลข5ใช่ไหมเลข5ต้องปัดขึ้นนะครับ เลข5ก็ปัดขึ้น นะครับ ปัดขึ้นเป็น10,000นะครับทีนี้หลักหมื่นคือเลข7ก็จะกลายมาเป็นเลข8นะครับจะกลายเป็นเลข8เพิ่มขึ้นเป็น1 เป็นเลข8นะ คำตอบค่าประมาณเต็มหมื่นก็จะเป็น2,030,000เอ้ย2,380,000นะครับ2,380,000 ทีนี้ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนนะครับนักเรียนต้องดูที่หลักอะไรครับ ค่าประมาณเต็มแสนดูที่หลัก
หมื่นค่ะ
ดูที่หลักหมื่นถูกต้องครับหลักหมื่นคือเลข7นะครับเลข7ฉะนั้นต้องปัดขึ้นนะครับ ปัด70,000ขึ้นให้เป็น100,000นะครับ ทีนี้ หลักแสนมันคือเลข3นะครับเลข3ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก100,000ก็จะเป็น400,000นะครับฉะนั้น ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนข้อนี้ก็คือ2,400,000นะครับ2,400,000ต่อไปค่าประมาณจำนวนเต็มล้านนะครับเต็มล้านต้องดูที่หลักอะไรครับ
หลักแสนค่ะ
เต็มล้านดูที่หลักแสนหลักแสนคือเลข อะไรครับเลข
เลขสามค่ะ
3เลข3ยังไม่ถึงเลข5นะครับยังไม่มันน้อยกว่า5เนาะเราก็ปัดทิ้งไปเลยนะครับกลายเป็นเลข0หมดเลยเนี่ยฝั่งขวามือเนี่ย ฉะนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มล้านก็จะเป็น2 ล้านนะครับ2 ล้าน
เหลืออีก9 นาที
มีใครมีอะไรที่จะถามไหมครับสงสัยมากเลยอยากจะถามมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ค่ะ
ก็แสดงว่าพอเข้าใจกันแล้วเนาะทีนี้ ครูก็จะ ให้ทำนะครับ หน้านี้แหละหน้า16นี่แหละหน้า16นี่แหละ จะให้ทำหน้า16นะครับ หน้าที่เรากำลังทำนี่แหละ แล้วเราก็จะเจอกันใน
หน้า16ถึงหน้าอะไรคะ
หน้าเดียวครับ
ครูทำหน้าเดียวใช่ไหม
หน้าเดียว แล้วเราก็จะเจอกันในช่วง
หน้าแค่หน้า16ใช่ไหมครับ
ครับ
หน้า16หน้าเดียว ส่วนใหญ่ไหมคะทำแค่หน้า 16
ทำแค่หน้า 16
ใช่ไหมคะครู
ครูครับ
ครูครับแล้วข้างล่างต้องทำไหม
ครูครับเจอ
ทำแค่
ครับ
กัน
หน้าเดียว
ครับ
ทำหมดเลย
คร
เจอกัน
ู
ทำทั้งหน้านะ
เอาหน้าเดียว
ทำหน้า16นะครับข้างล่างด้วย
ครูครับ ครูครับ
ครับ
เจอกันอีกกี่โมงค่ะ
14.30 นะครับตารางเปลี่ยนนะนักเรียนต้องชินนะ จำไว้นะ มันเปลี่ยน 10.30 กับ 14.30 นี่แหละนะครับ อย่ามาช้านะครับมาช้าไม่ทันนะครูสอนแค่30 นาทีเอง เนาะเจอกัน 14.30 นะอย่าลืมนะครับ สำหรับตอนนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
Goodbye สวัสดีค่ะ